ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า NPS หนึ่งในกลุ่ม AA Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในเช้าวันพุธนะครับวันนี้ 19 พฤศจิกายนนะครับก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะเปิดทำการซื้อขายนะครับเราไปดูการลงทุนเมื่อวานนี้ในตลาดต่างประเทศกันก่อนนะครับที่สหรัฐอเมริกาครับก็ปรากฏว่ามีตัวเลขเศรษฐกิจนะครับนั่นก็คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้สร้างบ้านนะครับปรากฏว่าก็ปรับตัวดีขึ้นแล้วก็ประกอบกับทางฝั่งยุโรปนะครับมีตัวเลขจากสถาบันซิลนะครับซึ่งก็ได้สำรวจความคิดเห็นของบรรดาภาคเอกชนนะก็เชื่อมั่นมีความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจของเยอรมนีนะครับจะกลับมาพลิกฟื้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับตัวนี้ก็เลยเป็นแรงส่งนะครับทำให้ดัชนีความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกนะครับแล้วก็คงจะประกอบกับมีเรื่องของการควบรวมกิจการในกลุ่มสุขภาพด้วยนะครับก็เลยทำให้ปิดตลาดครับดาวโจนส์สามารถปิดบวกได้ 40.07 จุดครับ 0.23% ในขณะที่ NASDAQ เองก็บวก 31.44 จุดก็ 0.67% แล้วก็ S&P 500 บวก 10.48 จุดครับ 0.51% สำหรับดาวโจนส์และ S&P 500 นะครับก็ถือว่าเป็นการปิดทำสถิติสูงสุดนะในรอบใหม่ล่าสุดนี้นะครับโดย S&P 500 นั้นก็ถือว่าเป็นการปิดทำสถิติสูงสุดรอบที่ 43 ของปีนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ทำรอบที่ 42 ไปแล้วนะครับส่วนยุโรปเองนะครับอย่างที่ได้เรียนนะครับมีตัวเลขของสถาบันซิลนะฮะ ZEW เนี่ยนะฮะของทางเยอรมันซึ่งไปสำรวจนักธุรกิจนักลงทุนนะครับแล้วก็แสดงความเชื่อมั่นที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับว่าเศรษฐกิจของเยอรมนีนั้นจะสามารถกลับมาฟื้นเติบโตขึ้นได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็เลยส่งผลให้ทางการซื้อขายของยุโรปเองก็กลับมาอยู่ในแดนบวกกันนะครับแล้วก็ประกอบกับแรงส่งจากทางฝั่งเอเชียโดยเฉพาะญี่ปุ่นด้วยนะครับเนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเองก็ประกาศยุบสภานะครับแล้วก็เลื่อนการขึ้นภาษี sales tax หรือภาษี VAT ของเขาเนี่ยนะฮะออกไปไม่มีกำหนดนะครับก็เลยทำให้ดัชนีนี่อย่าง DAX เยอรมันนี่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งทีเดียวนะครับโดยปิดนี่บวกไป 150.18 จุดครับ 1.61% นะครับในขณะที่ CAC 40 ของฝรั่งเศสนะครับในกลุ่มยูโรโซนด้วยกันก็บวกไป 36.28 จุดครับ 0.86% ส่วนฟุตซี่100ตลาดลอนดอนนะครับนอกยูโรโซนนะครับแต่ว่าก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับบวกไป 37.16 จุดครับ 0.56% ก็ดูเหมือนว่าภาพการลงทุนทั้งของยุโรปและก็สหรัฐนักลงทุนเองก็ดูจะคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องภาวะการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกแล้วก็ยุโรปลงนะฮะ ส่วนเอเชียเช้าวันนี้ครับนิเคอินี่ก็ยังสามารถอยู่ในแดนบวกได้นะครับแต่ว่าก็เริ่มย่อลงหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวบวกอย่างแข็งแกร่งนะครับเป็นการเรียกว่าปรับตัวก่อนที่จะมีการตัดสินใจซึ่งก็มีการแถลงกันในช่วงหลังปิดตลาดโดยทางนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะนะครับว่าเขาจะยุบสภาในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้แล้วก็จะเลื่อนนะครับการปรับขึ้นภาษี sales tax หรือภาษีขายหรือว่าบ้านเราก็คือภาษี VAT เนี่ยนะฮะจาก 8% เป็น 10% ออกไปก่อนนะครับก็คงจะรอผลการเลือกตั้งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเป็นรัฐบาลเขาเข้ามาก็คงจะดำเนินการต่อไปแต่ว่าถ้าเป็นรัฐบาลใหม่ก็คงต้องไปดูครับว่ารัฐบาลใหม่นั้นถ้าเป็นพรรคฝ่ายค้านนั้นจะตัดสินใจเรื่อง sales tax อย่างไรนะครับ นิกเกอิล่าสุดนี้ก็บวกอยู่ 35.47 จุดครับ 0.2% นะครับเซี่ยงไฮ้บวกเล็กน้อยนะครับ 0.68 จุดครับ 0.03% ฮั่งเส็งปรับตัวลดลงนะครับ 2.26 จุดครับ 0.01% นะครับสเตรทไทม์สิงคโปร์ บวก 16.14 จุดครับก็ 0.49% นะครับอินโดนีเซียครับบวก 11.69 จุด 0.23% แล้วก็ฟิลิปปินส์ ก็บวกด้วยเช่นกันนะครับ 14.83 จุด 0.2% จะเห็นได้ว่าแม้ว่าจะอยู่ในแดนบวกกันเป็นส่วนใหญ่ยกเว้นฮั่งเส็งนะครับแต่ว่าก็อยู่ในกรอบแคบๆครับ ส่วนหุ้นไทยนะครับเมื่อวานนี้โดยเฉพาะช่วงบ่ายนี่โอ้มีแรงซื้อกลับเข้ามาหนักมากนะครับโดยเฉพาะในกลุ่ม ก่อสร้างนะครับเพราะว่าก็คาดกันว่ารัฐบาลคงจะเดินหน้าโครงการโครงสร้างพื้นฐานอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้มีแรงซื้อเข้ามาในกลุ่มนี้แล้วก็ดึงให้ดัชนีนั้นขึ้นไปปิดในระดับ 1,581.27 จุดนะครับโดยบวกไป 12.20 จุดหรือ 0.78% มูลค่าการซื้อขายก็ 51,000 กว่าล้านบาทนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้นักลงทุนรายย่อยยังขายสุทธินะครับ 1,700 กว่าล้านบาทส่วนต่างชาติซื้อสุทธิครับ 1,428 ล้านบาทส่วนวันนี้หุ้นไทยจะเป็นอย่างไรครับไปติดตามจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลสวัสดีท่านผู้ชมครับผม
วันนี้เป็นไงครับทิศทางตลาดหุ้นไทยครับ
น่าจะไปในทิศทางเป็นบวกนะครับเพราะว่าดูจากสภาพตลาดในต่างประเทศทั้งหมดแล้วเป็นในทิศทางค่อนข้างดีครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางไทยพาณิชย์มองว่ามาตรการคุมหุ้นร้อนเนี่ยนะครับจะไม่มีผลส่งผลกระทบกับตลาดหุ้นนะครับเพราะวันนี้จะมีการคุยกันดัชนีนั้นจะเป็นแนวต้านบนเนี่ยคงเป็นลักษณะที่ระดับ
ครับ
1590 ถึง 1,600 นะครับระวังตรงที่เมื่อขึ้นถึง 1,590 นะครับใกล้บริเวณ 1,600 แล้วเนี่ยตรงนั้นให้ระวังจะมีการทำกำไรเกิดขึ้นครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามจุดต่ำเนี่ยยังเป็นจุดรับได้ครับ 1570 อ่อนตัวลงมาซื้อหุ้นครับวันนี้เอาหุ้นตัวหนึ่งมาเรียนนำเสนอคือ WSA Corporation นะครับหรือชื่อในศัพท์ก็คือ WSA แม้ว่าผลการดำเนินงานไตรมาส 3 ไตรมาส 7 จะต่ำกว่าที่คาดนะครับเพราะว่าได้เพียงแค่5ล้านบาทนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้ามีการขายสินทรัพย์ ออกไปเนี่ยจะทำให้ไตรมาส 4 ของ WHA มีกำไรครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญของ WHA คือเข้าไปถือหุ้นในเหมราชนะครับประมาณ มีมติกรรมการเนี่ยถือให้ถึง 50% นะครับและการถือเนี่ยที่ระดับราคา 4.50 บาท
ครับ
แนวโน้มที่การถือเหมราชนี่จะทำให้มีการขยายธุรกิจไปในนิคมอุตสาหกรรมทำให้มีประสบความสำเร็จในด้านของการขายเพิ่มมากขึ้นมีพื้นที่การขายมากขึ้นทำให้กำไรมากขึ้นครับราคาเป้าหมายวางไว้ที่ระดับ40 บาทนะครับตอนนี้ถ้ามีลักษณะของการอ่อนตัวลงมาเก็บหุ้นนี้ ลักษณะการลงทุนถือสั้นกลางยาวได้หมดนะครับเพราะนั้น WHA เป็นหุ้นเรียนแนะนำวันนี้ครับผม
ครับแนะนำให้ซื้อนะครับ
ครับผม
ครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ไพศาลครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปพักกันนะครับช่วงหน้ามาดูทั้งน้ำมันทั้งทองคำครับน่าสนใจครับวิ่งสวนกันนะครับแต่ว่าใครขึ้นใครลงเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงต่อไปครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
เอาละครับช่วงนี้ไปเริ่มต้นที่ราคาน้ำมันนะครับเมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันก็ปรับตัวลดลงนะครับทั้งที่ดอลลาร์ก็มีการอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับเงินสกุลสำคัญหลายสกุลนะครับโดย WTI ครับปรับลดลงไป1เหรียญ3เซนต์ครับปิดที่74เหรียญ61เซนต์ในขณะที่เบรนท์ก็ปรับลดลงที่เช่นกันนะครับ84เซนต์ครับปิดที่78เหรียญ47เซนต์นักลงทุนไปให้ความสนใจกับเรื่องการประชุมของกลุ่มโอเปกที่กำลังจะเกิดขึ้นในเวลาใกล้นี้นะครับแล้วก็คาดกันว่าไม่น่าจะบรรลุข้อตกลงที่จะไปปรับลด การผลิตน้ำมันลงได้นะครับเพราะว่าเสียงยังแตกกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอาการล้นเกินของอุปทานน่าจะยังเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ต่อไปนักลงทุนก็เลยยังเทขายและทำให้ราคาน้ำมันก็ยังปรับลดลงอยู่นะครับส่วนค่าเงินครับเงินบาทเมื่อช่วง 9 นาฬิกาก็ 32.76 นะครับเมื่อเทียบกับที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้ 32.78 ถึง 32.79 ก็มีลักษณะ bias ไปทางแข็งค่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ต้องดูครับเพราะว่าทิศทางใหญ่ของเงินบาทยังเป็นทิศทางที่อ่อนค่านะครับ ส่วนเงินเยนก็อ่อนค่านะครับ 117.09 นะครับปัจจัยสำคัญก็มาจากการตัดสินใจที่จะขยายยืดเวลาต่ออายุไม่ขึ้น sales tax แล้วก็ประกาศยุบสภาของรัฐบาลนะครับก็เลยยังทำให้เยนเมื่อเทียบกับดอลลาร์ยังอ่อนค่านะครับแต่ว่ายูโรแข็งค่าครับเพราะว่าตัวเลขความเชื่อมั่นของนัก นักลงทุนแล้วก็ภาคเอกชนของเยอรมนีนะครับก็ทำให้เมื่อวานนี้ยูโรกลับมาแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยูโรแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์แต่ดอลลาร์ก็แข็งค่าเมื่อเทียบกับเยนนะครับ ส่วนทองคำครับจากการที่ดอลลาร์เมื่อเทียบกับยูโรเมื่อคืนนี้มีลักษณะที่อ่อนค่าลงยูโรแข็งค่าขึ้นนะครับก็ทำให้มีแรงซื้อเข้ามาจนกระทั่งไปปิดนะไปทดสอบระดับใกล้ 1,200 เหรียญเลยนะครับโดยปิดที่ 1,197 เหรียญ10 เซนต์นะครับโดยบวกไปถึง 13 เหรียญ60 เซนต์นะครับ ซึ่งก็ราคาทองนี่จริงๆก็ขยับมาตั้งแต่ฝั่งเอเชียซึ่งเมื่อวานนี้ทองคำเปลี่ยนแปลง 6 ครั้งนะครับ บวกขึ้นไป200 บาทเบ็ดเสร็จนะครับสำหรับราคาของสมาคมค้าทองคำบ้านเราเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าเมื่อราคาทองนะครับใกล้ทดสอบ 1,200 เหรียญเนี่ยทำให้เกิดแรงเทขายในเช้าวันนี้แล้วนะครับราคาทองก็เริ่มย่อลงมานะครับแล้วก็ส่งผลทำให้สมาคมค้าทองคำเช้าวันนี้เราไปดูราคาที่ประกาศครั้งแรกนะครับปรับลดลงไป100 บาทต่อบาททองคำนะครับโดยเขาอ้างอิง Gold Spot ซึ่งเริ่มมีแรงเทขายทำให้ตอนนี้ราคา spot อยู่ที่ 1,193 เหรียญนะครับแล้วก็เงินบาทก็ยังอ่อนค่าอยู่นะครับ32 บาท 83 สตางค์นะครับประกาศราคาครั้งแรกลงไปแล้ว100 บาทต่อบาททองคำนะครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ